การจัดกิจกรรม โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านห้วยทรายขาว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตัวอย่างกิจกรรมการเรียนการสอน กิจกรรมแรก การลำเลียงน้ำของพืช กิจกรรมที่สอง การประดิษฐ์เครื่องยิงกระสุน
วันนี้จะมาประดิษฐ์เครื่องยิงกระสุน ซึ่งกระสุนทำมาจากดินน้ำมัน ถ้าออกแรงยิงกระสุนเบาๆ จะทำให้ไปได้ไม่ไกล แต่ถ้าออกแรงยิงกระสุนเยอะๆ จะทำให้ไกลไกลขึ้น
รูปแบบการนำไปใช้ เป็นกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียนได้เรียนอย่างเป็นขั้นตอน หรือเป็นกระบวนการ โดยให้ผู้เรียนเป็นผู้คิด ผู้ลงมือปฏิบัติทำกิจกรรมต่างๆ สามารถทดลองและประดิษฐ์ได้ด้วยตนเอง ผลที่ได้รับจากการนำไปใช้ หนึ่ง นักเรียนสามารถสรุปองค์ความรู้จากการลงมือทำได้ด้วยตนเอง สอง นักเรียนให้ความสนใจในการทำกิจกรรมและเรียนรู้อย่างสนุกสนาน ปัญหาอุปสรรคหรือข้อเสนอแนะ สภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยในการทำกิจกรรมบางเรื่อง สำหรับแนวทางการพัฒนา ครูอาจจะเตรียมกิจกรรมอื่นๆไว้ด้วย และทางโรงเรียนจะนำกิจกรรมต่างๆ ไปประยุกต์ใช้และต่อยอดต่อไปค่ะ